มา วัดตะโกหลวงพ่อรวย นี่ โอ้ยจอดรถเยอะมากรถบัสรถ โห มาทุกรูปแบบ นี่ ขอให้รวยเนาะ ขอให้เรารวยรวยทุกทุก ทุกๆภพทุกๆชาติ แม้ว่าจะไปเกิดในชาติใด ก็ตาม นี่
ถ่ายป้ายไงใช่ไหม
นี่ หลวงพ่อรวย มีก๋วยเตี๋ยวให้กินด้วย นี่มีรูปโอ้โหเอานะเราอ่ะ นี่ ถ้าเช่าไปทุกๆรูปเลยอย่างนี้นะ สงสัยในห้องพระเรานี่มีแต่รูปหมดป้ารูดชิปให้หน่อยดีป้ารูดชิปให้หน่อยดิ นู้นคนมาเยอะมากเลยอากาศก็ดีนะวันนี้ไม่ค่อยร้อน โอ้ย คนมาเยอะมาก มีแต่มาจากกทม.
อืม
นี่ ทางไหนอะ เข้าไปทางไหน นี่ขึ้นรถเรียบร้อยแล้ว
อ้าวไม่เห็นเขากลับรถเลย
ยังไม่เต็ม นี่ไงเขาจะเลี้ยวขวาตรงเนี้ย ใช่ปะ อ้าวไม่เลี้ยว
เนี่ยกินข้าว
ข้าว
เพลงวัดตะโก
เออ
คาราบาวเหรอ
คาราบาวใช่
เสียงอย่างเงี้ย โถ่ไปตรงที่เราจอดรถอะ เราจริงๆเราจอดรถเราขึ้นรถตรงนั้นก็ได้
อืม รวยค่อยด้วย เนี่ย ค่อยรวยค่อย โอ้
เนี่ยเขาไม่จอดแล้วเพราะรถเต็ม
รถเต็มไม่จอดแล้ว
อันนี้จอดรถ40 บาท
อ๋อ นี่ที่จอดรถตรงนี้40 บาทมาจอดตรงนี้ได้นี่เลย ใกล้ดีแล้วก็เดินเข้าไปข้างใน
แต่เราจอดฟรี
จอดฟรี แต่เดินไกลนิดนึง
ทั้งซ้ายทั้งขวารถเต็มไปหมดเลย
รถเยอะมากอ่ะ
ปากน้ำตากราบพระอาจารย์แก้ว มงกุฎดอกแก้วสวงแล้วร้องไห้โฮ วัดตะโก ช่วยลูกได้ไหม เลขรุ่นใด เรียนรุ่นใด มันใช้สู่ภัยอกหัก เสียความฝันเสียคนกัน ให้ท่องคาถาบทได้ สิ่งที่ฝันทยอยหลุดมือพ่อเอ่ยคือที่พึ่งแห่งใจลูกมาวอนตามเขามาคืนให้ได้ พ่อรวยบอกทางลูกที ผู้คนล้นหลามมาชมวัดไร่ มากราบพ่อรวยอำเภอภาชีจึงงดงามรวยมีทั่วมุมเมืองถึงบารมี สงบร่มเย็นบนเจดีย์สวย พ่อรวยร้อยคนตรงนี้ ทุกคนมาขอความมั่งมี แต่ลูกนี้มาขอ รัก
คนเยอะมากเลยดู เหมาะกับการมาเที่ยว คุณต้องใส่แมสล้างมือ ไม่งั้นไม่ให้เข้าวัด อ้าว เข้าทางไหนอ่ะ เดินทางไหนอ่ะ เดินแบบงงๆมีสองทาง
ร่างกายแข็งแรงให้อย่าง
วู้ครั้งแรก เรามาครั้งแรกนะพ่อเนาะ
ทางนั้นก็มีทางเข้า มันมีทางเข้าหลายทาง
เหรอ เนี่ย วู้ ของเยอะมากมาก
เขาไปไหนกันนะเราก็ไม่รู้อ่ะ
เขาไปทางไหนกันน่ะ หุยมาครั้งแรกนี้แบบ
กันงงว่านี่ตัดผมฟรี
ง งง
ตัดผม
ตัดผมฟรีจิตอาสา
ขอโทษนะคะ ร่วมบริจาคช่วยเหลือเด็กกำพร้าเด็กออทิสติกได้นะ
ตอนนี้ยังไม่มีเวลาคิดอะไรค่ะ คิดว่าตรง ข้างหน้าเรามีอะไรอ่ะ วู้
ขอการทำบุญเขาหน่อยได้ไหมครับ
วู้ดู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  โอ้ยพ่อ คนเยอะมากเลยนี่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  มีไก่ด้วย
เดินแบบงงๆ
โอ้
เหมือนกันหมดเลยครับ มีวัตถุมีรูปให้ บูชา มีเหรียญตรงลานบุญหน้ากุฏิเจ้าอาวาสตรงหลังคา
คำถามคือเราเดิน ซ้ายไปออกทางปากหรือเดินทั้งปากเข้ามา
เราเดินจากข้างหน้าเข้าข้างในเดินจากข้างหน้าเข้ามา
คืออันเนี้ยคือ อันเนี้ยคือ มังกร เพราะฉะนั้น เราต้องเดินไปทางนี้ก่อนแล้วก็เข้ามาเอา นี่
อันเนี้ยอุโบสถนี่อุโบสถเจดีย์
วู้
ท่านสามารถไปจุดนู้นก็ได้เหมือนกันเหมือนกันเลยจุดที่ดินวัดเหมือนกันเลยตรงลานบุญนะครับ ไม่ต้องรอนานนะครับ
วู้นี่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 
โอ้ยคนขายลอตเตอรี่เยอะมากเลยอ่ะ
นี่ คนขายหวยก็เยอะมาก
โอ้ยถ้ามาวันที่15 14 15 นี่คนโคตรเยอะ
ๆโอ้ อย่าสายหัวเลย อย่าหวัง โอ้ นี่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  อันนี้คือต่อคิวเหรอ
ทางนู้นน่าจะเป็นตลาดนะเป็น ต่อคิว
อันนี้ต่อคิวเข้าไปเหรอ
มั้ง
ขึ้นทางขวานะครับขึ้นทางขวามือนะครับอันนี้ทางลงนะครับ
โอ้
ต่อคิวครับอะไรเนี่ย
ต่อคิวเข้าครับท่าน ใช่เหรอ อันนี้ต่อคิวใช่ไหม แล้วทางแถวอยู่ทางไหนอ่ะ
ลานบุญตรงหน้ากุฏิ
โอ้
สามารถซื้อที่ดินได้เหมือนกันนะครับเหมือนกันหมดเลยมีรูปให้
โอ้
บูชานะครับมีเหรียญให้บูชาเหมือนกันนะครับ
โห
และตรงโน้นมีรูปหล่อนะครับรุ่นซื้อที่ดินให้ท่านได้บูชาด้วยนะครับ
โอ้
องค์ตัวจริงอ่ะถ้าจะประมาณเนี้ย
โหต่อคิวยาวมาก คนเยอะมากเลย มาแล้ว นี่ มีไอ้นี่ด้วยมีแก้บนด้วยไก่ ทานอะไรอ่ะ เนี่ย แก้บนด้วยไก่เนาะมาขอ ก็ได้ ก็มาแก้บน โอ้ เดี๋ยวหลงเดี๋ยวหลง อู้เยอะกว่าหลวงพ่อโสธรอีกอ่ะ
ใส่แมสให้เรียบร้อยตำรวจจับ
<laughs> โอ้
มี3แถว4แถว อยู่แถวแถว 1 2 3 4มีทั้งหมด 4
อ๋อมีแถวด้วยใช่ไหม
แถวนะคะสี่แถว
สี่แถว สี่แถว
เนี่ยร่างหลวงพ่ออยู่นี่ไงเห็นไหม
อ๋อ รู้ความศักดิ์สิทธิ์นะคะ ศรัทธาเยอะมาก
เอาไปอยู่ข้างล่างคนนี้เขาเตี้ยจะมองเห็น เขาต้องอยู่แถวนี้ไว้อยู่หน้า
อืมนี่ไง นี่ร่างหลวงพ่ออยู่นี่ นี่คือกราบเสร็จแล้วก็ เสด็จออกคนละทางกัน นี่ร่างจะอยู่ตรงนี้ ร่างไม่เน่าไม่เปื่อย
ขึ้นไปชั้นบนทำบุญไหม
อันนี้ทอดกฐิน น่าจะเป็นกฐิน
เดี๋ยวไปทำบุญที่โบสถ์ดีกว่าไปโบสถ์เราไปโบสถ์
ใช่ อันนี้จะเป็นข้างหลัง อันนี้นั่งกราบแบบสบายๆข้างหลัง คนเยอะนะ อันนี้คือต่อคิวทำอะไรอ่ะ
เนี่ยถ่ายอะถ่ายคน ต่อคิวเขาละครั้ง
อ๋อ
เดี๋ยววนขวาวนขวา
บนซ้ายไหมอ่ะบนขวาทำไม
คือ
ไม่เคาะละครั้งใช่ไหมหรือว่าไง
ไม่เคาะ
ไม่เคาะไม่เคาะก็ขึ้นดิ นี่บน
เดินดิ
สาธุสาธุนะโมตัสสะ
นี่ก็ได้นี่ก็มี
สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมพุทธายะภะคะวะ นะญาณะเนนะภะวะ สีสหสีสุตา พุทโธธัมโมสังโฆ พุทธาพุทโธนะ พุทธาอุสาธรรมอุสา ครับ
เข้า
นี่นะ คนเยอะมากอันนี้กำลังก่อสร้างอยู่ นี่ก็จอดรถ
แล้วก็มองมาด้านหลัง มองมาด้านหลังก็ มองขึ้นไปข้างบนมองขึ้นไปข้างบน
เนี่ยคนเยอะเยอะ สุดยอด ไม่มีอะไรแบบ โห จิตศรัทธานี่คือแบบ ต้องรวมจิตรวมใจและตั้งใจสุดๆอะมาถึงแบบ ก้าวมาได้ไกลมากเลยดู ไม่ท้อนะทุกคน สู้เว้ยสู้สู้
เพราะว่า ลูกก็ อยากได้
เนี่ยต่อคิวก็ละครัง
โอ้ยทั้ง ข้างหลังนู่น
แถวยาวมากก็ยังแบบโอ้โห สู้อ่ะสู้นะ อันนี้กำลังก่อสร้างอะไร
โหนั่นน่ะใหญ่มากเลย
โบสถ์เนาะน่าจะเป็นโบสถ์ปะ
น่าจะเป็นโบสถ์ใหม่มั้ง
ป้าไปหาความหมายให้นี่หน่อยดิที่เขาตีระฆังเขานี่หมายความว่าอะไรอ่ะ ข้างหลังจะเป็น ทุ่งหญ้าครับผม นี่ข้างหลังโอ้ยนี่ไงมนไอ้นี่อะไรอ่ะพ่อเนี่ยมีไก่ด้วยอ่ะ
แก้บนมั้ง
แก้บน มีไก่
อย่าที่เขาต่อแถวตีละครั้ง
แล้วเราอ่ะจะเข้าไอ้นี่ท้องมังกร นี่เข้าไปในท้อง มังกรหรือพญานาคอ่ะพ่อ
พญานาค เนี่ยวิวฉายอยู่ข้างหลัง ดูดินี่ดูตัวนี้ดิ สวยนะ
คนเยอะเยอะ
เพื่อความสุขเพื่อความเจริญรุ่งเรือง แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายตลอดกาลและนานเทอญ
มันถอดรองเท้าด้วย
ถวายเลยนะครับเชิญครับ
พระแก้ว ป้าจะใส่ทำไมป้าจะเข้าในโบสถ์ไม่ใช่เหรอ
อืม
ก็เดินเท้าเปล่าดิ ฮะ อันนี้เป็นจุด ไม่ได้แพ้
เนี่ยคืออุโบสถ มีหลังเล็กกับหลังใหญ่เราไหว้หลังใหญ่ก็เข้า
เอางั้นเหรอ มีหลังเล็กกับหลังใหญ่ด้วย
หลังใหญ่คนเยอะ
เอาไงเลย นี่มาแก้บน ไม่แน่ไม่ยังไม่ทราบนะคะ ว่าแก้บนหรือว่ามาเก็บไว้
นะ ก่อนทางไม่ดีทางเล็ก
ไก่เยอะมาก เป็นที่เก็บ บริวาร
นี่อะไรคือเขามาแก้บนแล้วมันก็ คือที่เก็บของ